สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ได้กี่บาทนี่ ได้ร้อยสี่สิบนะท่าน ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันได้น้อย ได้น้อยเพราะว่า อันนี้เราขายกุ้งได้แล้วนะท่านเนื่องจากมีคนมารับซื้อนะ เออ มีคนมารับซื้อถึงบ้านนะท่าน เราก็เลยขายได้แล้วนะหกสิบบาท นะก็เหลืออีกแปดสิบบาทที่ต้องไปขาย นะครับเราก็เดินทางออกไปขายนะท่านกุ้งนะวันนี้ได้ไม่เยอะแต่ก็
ร้อยหนึ่ง
ดีกว่านะท่าน ไม่ต่ำกว่าร้อยก็ยังดี
ดีกว่าไม่ได้
นะครับ ไปเดินทาง ไปจัดจำหน่ายขายกุ้ง
เดี๋ยวเจ้าต้องลงไปยับไอ้มืออีกมอง
แล้วก็ใส่ดักดักปลาไว้ด้วยนะใส่มองนะท่านเดี๋ยวลงไปดูนะ โอ้ยสอนมันตกเบ็ดกลางอันนี้เลย
เออให้มันตกเนาะ
โอ้
ตกปลานั่นในปลามีปลามันอยู่ในนั้นในในสางใน ที่ปลูกพริกแม่มันนะ
โอ้มันตกมันตกปลาในสวนพริกเลย มันแน่นอนจริงๆไอ้สอนหลานก็ไม่สบายทุกท่านเอ้ยไอกระดอกกระแดกอยู่จะไปหาหมอบอกว่าแม่ไม่มีเงินพาไปว่าสัน จะพาไปหาหมอก็ไม่ไปว่าจะไปกับแม่วะ <laughs> แม่มันไม่มีเงินพาไป โอ้ เอา สู้กันไปพี่น้องเอ้ย
กี่โมงแล้วเหรอตา
เจ็ดโมงพอดี ไปเดินทางทุกท่าน ลูกค้ารายใหญ่เรา
อาเสมออยู่คือ
ลูกค้ารายใหญ่อยู่ไหนเนาะ
ยายส่วนได้ยังไง จอดจอดจอดเวะดงมาตุ๊ก
เมาหมดหรือเปล่าเนี่ยลูกค้ารายใหญ่เราเนี่ย
เหมาะเยนายช่าง
โอ้หอมอะไรเนาะนี่
ก็อ่างเราเอียนายอ่างเสียฮะ
โอ้หมา อะไรนะ หมามันพูด
เสียงดังเลยก่อนนะยากเลยบิ๊กเลย พูดประโวยอแม่ เขาไม่พ้นกับเรา
ฟังข่าว
ตั้งตัวที่การ
เฮ้ย
อันนี้ละเอ้ยบืนในข้างในละเอ้ยปูนห่อละเอ้ย ไปบืนปูนห่อปี
โอ้พอดีเลยบอก ป้าดอยากได้สี่ห่อพอดี มันก็ได้สี่พอดี
วันนี้
เออ
สี่ศูนย์เลยสี่สี่สี่เก้าเอ้ยกุ้งเลยอ่ะ
เออ
ปลาในกูส่ง
ฮัลโหล
นายช่างเอ้ย
เออ
ทึกมือเดียวนายช่าง
ได้ยินบ่
มาให้อาบุญรออะไร ลูกค้าเบียร์บุญหาเจ้าฮะ กูบ่เห็นมันน่ะ ผมไปเลย
มาให้อะไรเมาเถอะดง อะไรเมาเถอะดง เออวันนี้ก็เลย วันนี้เขาก็มาเหมาอยู่แต่เหมาไม่หมด
เออ รถอิสระในเบอร์แต่มาเบื่อทั่ว
เออ บ้านปั้นยวนสลาน่ะเป๊ะซีสลาดอก อิสลาดอกอย่าลืมมาบื้น
นี่ละมุดปูนพ่อนะ
หมดแล้ว
ยี่เยอะ
หมดแล้วหมดเลย อันไปบื้นจะได้อันนี้อีเลย
ก็อ้าง
อันบะมี่อยู่
ปืนกี่ได้เป็นสิบ
<laughs>
เหมาะเด้อ
เออไอเดีย
อ่าประมาณเด้อ
เออ เออ ตู้เชื่อมเรากำลังดำเนินการ เออ มันระเบิดมาซัดโอเคดำเนินการมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นออกมาขายกุ้งก็โอเคแล้ววะ เดี๋ยวสิได้เอาเงินมาจ่ายไป
จะได้หาเงินมาจ่ายนะนะ
เอากุ้งแลกเอาเลยได้บ่ <laughs> แลกกุ้งเลยเนาะสามร้อยเลยเนาะ เออ
จอยงวดที่แล้วตะโรเบะมาเกินทะเบียนรถเบะขี่ ตะโรบอมเป้าบอมเป้าเธอเลยเนาะ เออ อะไรละอ้อยกูไม่ดังละอ้อยเล็กละกว่ากายละ ฮู้ฮู้กูไม่จ้องกว่ากาด กูฮู้ไปสี่เก้าคงกับเก้าสี่ห่อ
อันนี้เพิ่นอยากได้สี่ห่อพอดีน้องท่าน เพื่อนคนบ้าเห็ดนะ อันนี้เพิ่นก็ซื้อไปโรงงานเพิ่นทำงานโรงงานนะ เพื่อนที่โรงงานฝากซื้อ แล้วก็เป็นร้านซ่อม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะท่าน โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นซ่อมหมด ตู้เชื่อม ล่าสุดเพิ่นก็ได้อะไรมันมาแล้ว กำลังจะประกอบ ไหนโชว์ นี่ครับท่านได้เงิน วันนี้ได้ร้อยเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
ได้ร้อยสี่สิบบาทไม่ไม่ไม่ขาดร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ คือกุ้งที่เราไปต่อเนี่ยมันมันเริ่มจะหมดแล้วเนาะ ว่าเราต่อแต่ในสระนะท่านเราต่อในสระอยู่อ่างอะนะ มันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คือถ้าไปต่อพรุ่งนี้อีกนี่น่าจะไม่ถึงร้อย ได้ชีได้ประมาณวังหกสิบบาทนี่แหละเบื้องแล้ว
เรียนที่สอง
เออ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ต่อนะท่านเอาให้มันได้เงินร้อย แบบเรามีที่ต่อเยอะอยู่ อืมสถานที่ที่ต่อกุ้งนี่มีหลายที่อยู่
เดี๋ยวจะลงไปน้ำนอน
เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ไม่ได้วิ่งเข้าไปใน ตัว หมู่บ้านนะท่าน แค่หน้าปากซอยนะ
ไม่พอกันนี่แหละ
แค่หน้าปากซอยก็หมดแล้วนะพี่น้องถ้ามีสี่ซ่าห้าห่อนี่ไปไม่ถึงไหนหรอก ต้องมีเป็นสองร้อยสามร้อยนะถึงจะถึงกลางหมู่บ้านนะ
เขาคงรอเลยเนาะตาเนาะ
เขา อันกลางหมู่บ้านในซอยกลางนี่อยากกิน แต่ไม่เคยถึงสักที
บอกว่ามาถึงนี่หน่อยเด้อคุณลูก
แล้วก็บอกพรุ่งนี้ตลอด อ่ะเดี๋ยวถ้าได้เยอะๆเดี๋ยวจะพยายามไปให้ถึงนะท่าน เออกุ้งนี่ ขายเฉพาะในหมู่บ้านตัวเองไม่พอนะท่าน ไม่พอขายนะ เคยแล้วหลายปีแล้ว ขายกุ้งมาสองสามปีแล้ว ไม่ไม่ถึงไม่รอบหมู่บ้าน เพราะว่าบ้านโพธิเนี่ยมันมันมีสองหมู่นะท่าน มีหมู่สามแล้วก็หมู่เก้า เออ ไปได้แค่หมู่สามหมู่เก้าไปไม่ถึง เออ บ้านโพธินะมันเป็นตำบลนะท่านมันก็เลยเป็นหมู่บ้านใหญ่ นะเวลาจะขายของอะไรต่างๆนี่โอ้สบายพี่น้องเลย เลาะแค่ในหมู่บ้านก็ได้ขายแล้ว ถ้ามีของกินตอนเช้านะโอ้ยเลาะเลย
ขายได้หมดแล้วตาเนาะ
เออพวกผักผลไม้ ของกินธรรมชาติแบบนี้นะ ถ้าตอนที่เราใส่จันได้ปลาเราก็เอาปลาไปขายด้วย แต่ว่าถ้าเราไป เอาปลาในจันมันก็เสียเวลานะพี่น้องเอ้ย เออเพราะว่าจันเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ไปดูมันแล้ว ปล่อยให้สองตายายดู เออ อยากต่อกุ้งได้วันละสักสี่สาห้าร้อยทุกวันนี่คือสิครับ
เหมือนคนอื่นนะตาเนาะ ทำไมคนอื่นเขาได้แล้ว
ก่อนออกไปลุยงานได้เงินสักสี่ร้อยอย่างงี้สี่ร้อยห้าร้อย
ของตะเป็ดก็ขายได้ทุกวันแต่บอก
ตาเป็ดนะท่านพ่อของตาเป็ดนะเพิ่นใส่ดักกุ้งเพิ่นได้วันละเกือบห้าร้อย แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ใส่ดักกุ้งแบบผม
มันทำแบบนี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่ดักกุ้งอันใหญ่ๆที่มัน ยกขึ้นมาหลายคนยกนะ ที่เป็นคล้ายๆเหมือนเอา เอาสลามเอาแหนงเอาอะไรต่างๆลงไปในน้ำแล้วก็หาเหยื่อล่อมัน
ประดิษฐ์เอาเองเหรอตา
เออเขาทำเหมือนลุงซูทำนะ
เหรอ
ลุงซูแกก็มีอันนึงของแกนะ ยกมาทีก็ทั้งปลาทั้งกุ้งทั้ง อะไรเต็มไปหมดเลย
ขอให้ได้ปลามาปิ้งสักตัวหนึ่งก็ยังดี เช้านี้
อ่ะโอเคครับทุกท่านก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะวันนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย นะครับ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนวันนี้แหละเราย้ายที่ใส่ เอ่อ ย้ายหม่องใส่ซะก่อน ใส่หม่องเก่าหลายมื้อแล้ว มันใส่ที่เดิมหลายวันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะปกติเวลาผมใส่กุ้งแต่ละปีนะ ผมจะไม่ไม่ค่อยได้ใส่ซ้ำกัน ผมจะย้ายใหม่ไปเรื่อยๆนะถ้าเป็นอยู่อ่างผมก็ใส่ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งโน้นบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ